Sugar cane. Asparagus, bamboo shoot, sugar cane, cauliflower, asparagus ข้อไหน ตัวไหน ที่ควรจะ odd one out ที่ควรจะ odd out อะไรคะ ไหนคะ Sugar cane เพชรชี้ไม่รู้นะคะ sugar cane ออกเสียงด้วย sugar cane มีตัวอื่นอีกไหมคะ Sugar cane แปลว่าต้นอ้อย เปลี่ยนคำตอบไหม ข้อไหนต่างจากเพื่อนคะ ข้อที่ต่างจากเพื่อนก็คือ cauliflower เพราะว่า bamboo shoot ก็ใช้ส่วนของ stem sugar cane ก็ stem asparagus ก็ stem แต่ cauliflower flower เข้าใจหรือยัง เอาไปดูใน number two เข้าใจแล้วนะ เอา read the number two. Garlic, leeks,
Onion.
onion. โอเค which one?
Leaf.
อันไหนคะ
Leaf.
มีคำตอบอื่นไหม คำตอบที่ต่างก็คือ leaves เพราะว่า carrots ก็คือ bulb หัวใต้ดิน garlic ก็ bulb onion ก็ bulb แต่ leaves คือ stem แค่รู้เรื่อง โอเค the word in number three.
Mango. Lettuce. Banana.
โอเค
Lettuce.
Lettuce ถูกต้องเพราะ apple, mango, banana เป็น fruit ใช่ไหมคะ แต่ lettuce เป็น leaves นั่นเอง The number four, the number four.
Pea. Rice. Banana. Banana.
Banana เพราะว่า pea, rice, corn เป็นใช้ seeds แต่ banana fruit นั่นเองไปดู The number five.
Mushroom.
Beetroot.
Beetroot. Cauliflower. Broccoli.
Broccoli. Okay, which one is different?
Beetroot. Beetroot.
อะไรคะ
Beetroot.
Beetroot เพราะว่าเป็นส่วน bulb ส่วนหัวใต้ดินส่วน mushroom, cauliflower, broccoli ใช้ส่วนของ flower นั่นเอง Number six. Read the number six.
Carrot. Cabbage.
Beetroot.
Beetroot.
Onion.
Onion อันไหนคะ
Cabbage.
Cabbage นั่นเอง carrot, beetroot แล้วก็ onion เป็นส่วนของ bulb ส่วน cabbage เป็นส่วนของ flower The last one, the number seven. Read this.
Rice.
Rice,
Cherry.
grapes,
Grape.
sugar apple ฉะนั้นข้อไหนต่างคะ
Rice.
Rice นั่นเอง เพราะ rice เป็นส่วนที่ใช้ seeds แต่ cherry, grapes, sugar apple ใช้ fruit. Sugar apple คืออะไรคะ น้อยหน่านะคะ น้อยหน่านะอ้าวมีแค่นี้ ทีนี้ลองอ่านนี้อย่างเร็วสิคะ Listen and read ฟังแล้วก็อ่าน ทีนี้ครูไม่ฟังแล้ว เวลาเหลือน้อยนะคะ ฉันอ่านพร้อมกันเลย อดัมกับเบนเขาพูดว่าไงกัน อดัมว่าไงคะ
Where do you
Get
Where
oxygen from พวกเราเนี่ย get oxygen จากอะไรนะได้รับออกซิเจนจากอะไร เบนบอกว่า
From the plant.
From the plants. Plants breathe
Breathe
in
in
carbon dioxide and breathe out oxygen for us and animals. ก็หมายว่าพืชเนี่ยเขาอะไรคะ ถ้าเป็นคนพืชก็สูดคาร์บอนไดออกไซด์เข้าไป แล้วก็หายใจออกเป็นออกซิเจนนั่นเอง แต่คนเนี่ยหายใจออกซิเจน แต่หายใจออกเป็นคาร์บอนไดออกไซด์ใช่ไหมอ้าวอดัมบอกว่าไง Oh, I see. ฉันเข้าใจละ Oh, I see. The air is fresh. อากาศเนี่ยมันสดชื่น When we work in the garden เมื่อพวกเราทำงานในสวน or go for a walk in the park แล้วก็เดินอยู่ในสวนสาธารณะ เบนก็บอกว่า so ดังนั้น what about the future? มันจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคต if the people ถ้าคน cut down more and more tree ถ้าคนตัดไม้เพิ่มขึ้นแล้วก็เพิ่มขึ้น อันนี้กลับไปคิดเอาเองทีนี้ลองดูตรงนี้ใช้เวลาแป๊บเดียว ให้ตอบ true or false ไม่ต้องเขียนเลย true ก็ถูก false คือผิด ก็ลองดู Number one, chlorophyll is inside the leaf. True or false? ใช้ความรู้วิทยาศาสตร์เข้ามาด้วย Chlorophyll รู้จักไหม
Two.
True or false?
Two.
สารคลอโรฟิลคือสารสีเขียวเนี่ย คือสารที่อยู่ภายในใบไม้ True or false? True. Number two, plants are not living thing. Living thing ก็คือสิ่งมีชีวิต Plants are not living things. True or false? True or false? False. เพราะก็บอกว่าพืชไม่ใช่สิ่งมีชีวิต ผิด Number three, true or false? Sugar is the plant food. น้ำตาลเนี่ยเป็นอาหารของต้นพืชใช่ไหม True. พืชเนี่ยปรุงอาหารได้ต้องมีน้ำตาลใช่ไหมคะ ต้องเปลี่ยนแป้งคือคลอโรฟิลเปลี่ยนแป้งเป็นน้ำตาลแล้วถึงจะดูดซึมได้ อ้าวอีกนิดนึงข้อ 4 ไปดูนิดนึง Without water and sunlight, plant will die. True or false? Die ตาย ถ้าไม่มี water and sunlight, plant will die. True. ถ้าไม่มีแสงอาทิตย์กับน้ำพืชจะตายถูกต้อง Number five, oxygen comes from animal. True or false? False. เขาบอกออกซิเจนมาจากสัตว์ สัตว์ก็เหมือนคนคือหายใจออกซิเจนแต่ออกมาเป็นคาร์บอนไดออกไซด์ใช่เปล่า ฉะนั้นไม่ใช่ออกซิเจน Number six, we can live without air and food. True or false? True or false? True or false? False or true? True. False. เขาบอกพวกเราสามารถมีชีวิตอยู่ได้โดยปราศจากอากาศและอาหารใครอยู่ได้ อยู่ไม่ได้นะคะอ้าวต่อไป Clothing is made from the fiber of the cotton plant. True or false? True or false? False. True. เสื้อผ้าเนี่ยทำมาจากเส้นใยของต้นพืช ถูกไหม ถูก Plants need carbon dioxide to make food. True or false? True. ทำไมล่ะ ต้นไม้ต้องการออกซิเจนทำอาหารเลยคะ ต้นไม้ต้องการคาร์บอนไดออกไซด์มาแล้วพอปรุงเสร็จแล้วแล้วก็ถึงปล่อยออกซิเจนออกมาไง หายใจเข้าเป็นคาร์บอนไดออกไซด์หายใจออกเป็นออกซิเจน คนหายใจเข้าเป็นออกซิเจน หายใจออกเป็นคาร์บอนไดออกไซด์ ฉะนั้นพืชต้องการไหมคาร์บอนไดออกไซด์ ต้องการนั่นเองนะคะทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องราวแบบหัดที่เราฝึกทำกันในวันนี้นะคะ Now time up. Thank you for watching. See you tomorrow. Goodbye.